ไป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 ตกที่ตมซะเนาะ สิขึ้นบ่ได้ โอ้ยพุ่นพุ่น เออ บ่พุ่น อืมอืมอืม อืม สวัสดีค่ะ เตรียมตัวออกกำลังกาย รถเฮ็ดถนนกำลังจอด เตรียมตัวอยู่ในช่วงเตรียมตัว <laughs> การเตรียมตัวเพิ่นก็ยัง เขาเลิกงานค่ำ ต้องท่า ให้รถเขาจอดหมดพู้นแหล้ว ไปแล้ว รถเลิกงานค่ำห้าโมงพู้นเนาะ เลิกงานห้าโมงเด้ ไปมิ่งไป ค่ำก็ออกไปโลด หมู่เพิ่นก็บ่ทันได้ย่างก็มีดอก เฮาท่า เฮาย่างไปเรื่อยเรื่อยโลด อืม โอ้ย ต้องว่าเศร้าอิหยัง ไป ส่ำนี้แหละวะพอดีอยู่น่ะมันร้อน ตะเว็นกว่านี้ก็ร้อน ไปลูกไป ต้องขยับขับเคลื่อน ให้ลำไส้ ขยายตัว เคลื่อนขับเคลื่อน กินของลงไปก็ให้เพิ่นย่อยเร็วๆ แป้งแป้งครับแป้งแป้งไปแล้วครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ ย่างเร็วๆเป็นหยังเนาะ ลูกได้พาแล่นอยู่นี่ลูกสิพาไปอยู่นี่ ลูกจะพาไป แฮ่แฮ่ อืม เออรถแล่นเต็มทางอยู่พุ่น ไปไกลทางรถเขาหลาย ย้านบ่ ไอ้เต้า อืมแล่นออกจากก้อนก้อนแม่ตุ้นตุ้นตุ้ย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 เออ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปเลย รถเด้อ โอ้ คนนี้วุ้ย สวนไปสวนมา แล่นไปทางเส้นนั้นแล่นไปน้ำทางเส้นนี้อยู่ รถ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 มิ่งรถ โอ้ อืม รถผู้ใดนั่นแล่นเข้าไปนั่นเบิ่งแล่นน้ำก้นน้อยนั่น พ่อเสือครับรอผมด้วยครับพ่อเสือครับ รอผมแน่ครับผม ไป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 ตกสิตมซะเนาะ สิขึ้นบ่ได้ โอ้ย พุ่นพุ่นพุ่น เออ บ้าพุ่น อืมอืมอืม อืม ก็ขอบคุณในแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอบคุณเด้อครับที่มาแลนกับผม <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ อ่าขอให้แม่ เอฟ ซี มีสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับผม อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองนะครับแม่ศรีขออนุญาตจบ คลิปไปก่อนเนาะค่ะเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ